ลงมาหา พี่ๆนะครับที่เขาไม่ได้ขึ้น อันนี้เหรอ
นี่เหรอพี่
ใช่เหรอ
ในสวนลับ
ไม่เห็นจักรยานเลย
ลงไปข้างล่างนะครับนู่นจักรยานเราสนามหญ้าเราข้างล่างเลย
อ๋อ
หาที่โล่งๆจอดทิ้งไว้ข้างล่างนะครับ
ครับผม
ซ้ายหรือขวาก็ได้ครับโน่นโล่ง
ทีนี้จักรยานเข้ามาไหมพี่
ๆใช่ใช่เข้ามาอยู่ครับ
อ๋อโอเคขอบคุณครับ
พังพี่ เดี๋ยวเข้าพัง โอ้ยสีอันนี้ติดคนโอ้
โอ้โอ
กาวแล้วโอ้ ฉีกทิ้งเลย
นี่รถอยู่ เป็นผีหักคนละหนึ่งพี่ ร้อยเต้งไปเกียร์ไปแล้ว
ครับพี่
มันเป็นโน่นเข้าห้องน้ำข้างบน
เดี๋ยว
แล้วมัน ตกเล็กๆ อ๋อแล้วไม่โซ่หย่อนแทน
แต่ไม่เป็นไรโค้งชันโปขี่ได้อยู่
คนนั้นแค่โซ่ขาดใช่ไหมตีนผีหัก
เจ็บเปล่า
โอ้ยไม่มีอะไรพี่
ขาแดงเลยนะ
ไหน
เนี่ยถลอก
อ๋อ นี่มันโดนท่อ CRF
อ๋อไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ขาแดง
ผมไปล้างมือก่อน
ห้องน้ำข้างบน
ไม่เป็นไร ไม่มีชันแล้วตรงนี้ เอาเฟืองกลางไว้
เฮ้ย
ยังไม่ถึงลงชันเนี่ยไปครับเลย
งามก็เดี๋ยวเราพามาเดินดูรอบๆ มาดูลูกแพะครับ นี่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  นี่ เหมือนปอมในบ้านเลย โอ้โหโดดเก่งด้วยนะเนี่ย ไป งั้นเดี๋ยวเราก็ ไปสั่งน้ำก่อนหิวน้ำ เป็นคาเฟ่ที่เฟี้ยวมากครับตรงนี้
เดี๋ยวแจ็คมันหลับเดี๋ยวผมต้องหามุกใหม่กลับไปแก้ตัวไว้
มา นี่ครับก็
ว่า
มาอยู่ใน
เพราะอย่างนี้
คาเฟ่นะครับ
ซ้อมถึงเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะโทรไปหา
ไม่ใช่กลับไปถึงที่กลับไปนอนอย่างเดียวเอามาหามุกใหม่มาปลุกกันอีก
เฮ้ย ข้างล่างเป็นอะไรน้ำตกเหรอ แป๊บแป๊บนะพี่2 นาที
ลงไปเลยลงไปเลย
ยังไม่เคยลงขอลงไปก่อน โอ้ย
ดีมากเลยนะข้างล่าง
ข้างล่างเป็นน้ำตก ลำธาร
เดี๋ยวผมส่องจากข้างบนได้พี่
นี่ครับ กล้อง GoPro แบตหมดละ นี่โคตรดีอ่ะ
หลังก็สั่งอะไรมาเลยนะ
นี่ครับ โอ้ยอย่างชิลพี่
โอ้สวยสวย
น่านั่งเล่นน้ำเลยเนี่ย นะครับ โอ้ โหนนยาวไปนู่นเลย โอ้โห โหนู่นเลยครับ น่ามามาก นี่ครับ ยาวตามลำธารไปเลย อย่างดี โอ้ดีงามมาก โอ้อย่างเฟี้ยวพี่ เอาเรื่อง เป็นคาเฟ่ที่แบบ โอ้ยในฝัน อุ๊ย ขอบคุณครับ นี่ครับ เลยรอบๆ แวบ
ไม่ค่อยได้ไปเลย ตลาดน้ำ เขาไป
แฟบ
ร้อนแล้วก็จะกินอย่างเดียวก็กลับไง
มันมีห้องแอร์ไง
แต่มันดีอย่างที่มันไม่เหมือนรัฐมยมรัฐมยมครัวมันมยมเยอะ
มีเต็นท์ด้วยมีแคมป์ อย่างดีงาม โอ้โห ชอบมาก อันนี้ก็น่าจะเป็นห้อง อ๋อ น่าจะเป็นแบบอารมณ์แบบโฮมสเตย์นะครับ นี่ โอ้ยดี น่ามานอนเลยครับผม ห้องนี้เป็นน่าจะเป็นโฮมสเตย์บ้านพัก เมื่อกี้อันนี้ที่ขึ้นไปเป็นร้านกาแฟครับ ร้านสั่งอาหาร โอเคก็ประมาณนี้ครับ ข้างล่างก็จะเป็นน้ำตก ลำธารมีโต๊ะนั่ง
เป็นไรพี่
ครับ
มันไม่อยู่ตรงตลาดน้ำ มันอยู่
โอเคพี่เรียบร้อย
ที่ตอนนั้นตอนซื้อกับข้าวมาเต็มเลยแล้วกินไม่หมด
ฮะ
นั่นไงเห็น
ไหน โอ้ยยา อะไรนะหิวน้ำเดี๋ยวไปซื้อให้ <laughs> มึงตลอดอีกแล้ว
โหแล้วใส่สีดำ
โอ้พี่ วันหยุดยังไถเฟซอยู่เลยครับ
เป็นเมน
โอ้โห ไม่แบ็คก็สิจะดูแต่กูร้อนนะดิ
แวบแอบดูพี่เขา
ส่องหน่อย
แอบดูพี่กบ
ไม่ร้อนหลังเลยขับ
ไม่เราต้องอดทน
โอเค
ได้ดูไหมแก้ว
ใช่
พี่ต่อไปสักแก้วไหม มาไม่ไหวพี่ ไปเดินเขมร
ปั่นมาไม่รู้ ผมเห็นคลิปนะผมมาดูแค่จุดมุ่งหมายแล้วก็มาดู Google Map ลากจากบ้าน
โอ้
ถ้าเกิน200
โอ้บรรยากาศดีมากครับ
ต้องมี5 ชั่วโมงอ่ะ
เขาชอบ
นี่5 ชั่วโมงเลยถึงไปกลับ10 ชั่วโมงโอ้โหแม่งก็ไป ยิ่งกว่าไปเชียงใหม่อีก
แล้วขับไม้เดียวไม่ไหวเลยนะ ถ้าแบบมีแบบไปเป็นแก๊งเนี่ย
โอ้ยมีแถวแถวบ้านเราก็
เป็นรถตู้
จะมาทุกวันเลยนะ
สองไม้สาม
ไม่ถ้าเกิดเป็นรถตู้แล้วก็หารกันไปอย่างเงี้ย
มีคนขับ
แต่ตรงข้างล่างมันชิวนะ
ลงมาแล้วพี่โคตรดีอ่ะ
3 คันกับค่าน้ำมันรถตู้คัน
มีน้ำเติมใช่ไหม
โอเค
ข้างหาดปะ
เดี๋ยวเราไปไหนต่อครับพี่
เดี๋ยวเราจะไปเขาเขียว
มีพี่เผื่อเจอ
วนไป เราจะไปเขาเขียวแล้วก็จะวนไปแกรนด์แคนยอน
ขึ้นไป ไม่เข้าไปเขาเขียวพี่ออกไปอ่างเก็บน้ำแล้วขึ้นไปแกรนด์แคนยอนเลย
โอเค
อ๋อโอเค เดี๋ยวผมเอา fixed gear ผมไปก่อน <laughs> fixed gear
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรพี่แต่แค่ขึ้นเนินไม่ได้ นี่ครับ
พร้อมวันนี้สบายใจแล้วขึ้นเนินไม่ได้
พร้อมไป
แล้วเอ๊ะก็สบายใจ
ไปโอเค
ไปเดินทางขึ้นตรงนี้ก็ไม่มีเนินแล้ว
เรารอด
มันเชื่อ